เกลียดตัวละครตัวเองเฉยอย่างเงี้ยต้องไปกอดยายแต๋วยายแต๋วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายแต๋วก็งงไอ้เนี่ยอะไรของมันวะเนี่ย
ยินดีกับความสำเร็จก่อนหลานม่ายินยินดีด้วยจริงๆกูโซยก็มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้โห
เฮ้ยจริงๆไปดูย้อนหลังใน Netflix น้ำตายังไหลอยู่เลยอ่ะ
เพราะซึ้ง
ก็ซึ้งจริงๆซึ้งจริงๆ
เอ้ย นี่สลับหลบก่อนผมไม่ค่อยเล่นหนังเรื่องไหนแล้วออกจากโรงมาแล้วผมรู้สึกค้างในในความรู้สึกในการดูนะ
อืม
เท่าหลานม่านะพอเรานั่งดูเองอะทำไมตัวละครเรามันมันช่างทำไมทำตัวแย่ขนาดนี้วะเนี่ย
อืม
มึงเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมยังต้องให้หลานมาคอยดูแลแม่มึงเองออกมาด้วยความรู้สึกผิดสุดๆเลยอะไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นมันให้บทเรียน
อืม
บางทีสิ่งที่เราทำเราอาจจะคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่หรอก
อืม
เราเดือดร้อนนี่
ในมุมเราคนเดียวแต่เราไม่ได้เห็นว่าคนอื่นเขามาอุดรูรั่วที่เราทำไว้ยังไงบ้าง
ในมุมเรา โอ้
พอมาเห็นในหนังมันเห็นครบเลยเมื่อเอาอินเกลียดตัวละครตัวเองเฉยอย่างเงี้ยต้องไปกอดยายแต๋วยายแต๋วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายแต๋วก็งงไอ้เนี่ยอะไรของมันวะเนี่ย
ต้องให้
เออยายแต๋วบอก เล่นหนังเรื่องแรกไม่เห็นอินเท่ามันเลยเออ